สวัสดีครับมา Daily Summary ของวันพฤหัสครับ วันที่ 26 กันยายนนะครับ กราฟได้ไต่เส้นเทรนสีม่วงอันนี้เนาะเปลี่ยนเส้นสีซะหน่อย เป็นสี แดงนี้แล้วกันครับไต่เส้นเทรนนี้นะครับพุ่งขึ้นมา เรามีเป้าหมายว่าเมื่อวานถ้าเกิดว่ามันดีดผ่านตรงนี้ใช่ไหมครับ ย่อกลับมาจะ buy ต่อใช่ไหมแต่หลังจากนั้นครับกราฟเนี่ยลงมาในโซนนี้นะครับ ผมได้มีการ buy ไปก่อนนะครับ แต่เก็บสั้นเพราะว่าเห็น gap ในโซนนี้ gap ในโซนตรงนี้ไปนะครับ ก็หย่อนมาในโซนนี้แท่งนี้นะครับ69 67เนี่ย buy ขึ้นมานะครับแต่เก็บไปนิดเดียว เก็บไป 200-300 จุด เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างลงมาแรงมันก่อนช่วงข่าวด้วย ตอนแรกเราบอกว่าเราจะไม่เล่นข่าวใช่ไหมเพราะงั้นผมก็เลยเก็บสั้น แต่จริงๆมันก็ดีดขึ้นมาอยู่นะครับดีดรวบขึ้นมาในประมาณโอ้700 จุด 800 จุดอยู่นะ หลังจากนั้นก็ทิ้งลงมาอีกครับ ทิ้งลงมาอีกคราวนี้มารอในเส้นแนว 60 กับ 50 กว่านะครับ2แนวที่ผมรออยู่ ก็มีการเข้าไปเลยแต่ไปเข้าในพอร์ตกองทุนนะไม่ได้เข้าในพอร์ตจริงนะครับ ก็ลงมาหย่อนขึ้นมานะเก็บได้1ไม้นะครับ แล้วก็ลงมาในแถบ 55 ขึ้นมาทำไมไม่ได้ลงพอร์ตจริง จะให้ดูนี้ครับว่าในส่วนของ Sto เนี่ยมันลงมาไม่ถึงในโซนที่ผมเฝ้ารอ นะครับส่วนตรงนี้มันทิ้งลงมาแล้วก็ปิดขึ้นมานะครับ ดีดกลับขึ้นมาเลย ตรงนี้เนี่ยก็เลยกังวลว่าเฮ้ยมันอาจจะทิ้งตัวลงมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้ว Sto เนี่ยน่าจะดึงลงมาต่ำกว่า ก็เลยไม่ได้เข้านะครับ สุดท้ายตกรถนะครับ ตกรถดีดขึ้นมาเนี่ยโอ้โห 2,000 กว่าจุดนะครับ จากจุดประมาณ 61 ไปจนถึง 77 นะครับ ตรงโซนของเส้นสีเหลืองตรงนี้มีอะไรครับที่ผม label เอาไว้นะครับ แล้วก็กราฟมาดีดตรงนี้อยู่ 2-3 รอบนะครับ มันเป็น fair value gap ของ H1 ครับ แท่งด้านซ้ายตรงนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ฮะแล้วก็ expect ว่าเฮ้ยในส่วนของหลังจากที่มันเกิดการ reject ไปจากแท่งนี้นะครับ มันเกิด market structure shift ใน time frame เล็ก นะครับ หมายความว่าตรงนี้กราฟ perform เป็นเทรนขาลงจากด้านบนลงมาเลย นะครับ ทิ้งตัว ขึ้นมาลงมาอ่ะทำ high ลงมาต่ำแล้วก็ทำ high ให้สูงกว่านะครับ แล้วก็ spread ดีดตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็ perform shift ตรงสูงกว่านี้ เรียบร้อย แล้วมันกลับมา retest อีกครั้ง โซนนี้ในโซนสีเหลืองเช่นเดียวกันนะครับ fair value gap H1 แต่เราก็จะเห็นว่าในโซนนี้มี fair value gap อีกเช่นกันนะครับ นี่ตรงจุดนี้เลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดเดียวกับโซนสีเหลืองที่ตีเอาไว้ประมาณ63 นั่นแหละ แล้วก็กลับมาลงมา test 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ แต่อยู่ในช่วงกลางคืนแล้วนะครับ ช่วงเวลาประมาณเนี่ย4ทุ่ม5ทุ่มแล้ว ผมก็เลยไม่ได้เข้านะครับ ไม่ได้เข้าไม่ใช่อยู่ในทำช่วงเวลาที่เราเทรดนะครับ ก็เลยตกรถไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าได้เข้าตรงนั้นเนี่ยกราฟก็ขึ้นมา test เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ จาก 63 เนาะมาจิ้มเนี่ย2รอบประมาณ 5 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับลงมาปั๊บก็ดีดขึ้นมาโอ้ 1,500 จุดได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เฝ้ารอราคาอยู่ว่าราคาจะเป็นยังไงนะครับนี่คือสรุปไม้ของเมื่อวานในส่วนของ ทั้งพอร์ตกองทุนแล้วก็พอร์ตส่วนตัวเล่นไปนิดเดียวนะครับเพราะว่ากราฟมันลงมาแหละแต่ Sto ไม่ได้ confirm ก็เลยไม่ได้เข้าเลยมากนะครับอันนี้คือสรุปไม้ของวันพฤหัสที่ 26 กันยายนครับ